บีบมือแน่นๆ คิมเบอร์ลี่ เผยเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหน เกี่ยวกับคนสำคัญคนนี้ ยิ้มร่าเริงแต่เบื้องหลังก็มีมุมเศร้า เจอเรื่องหนักๆในชีวิตสำหรับคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัส ดรอฮันโยอาคิม ฟรีดาริสโวเทมัส มีอาการเส้นเลือดหัวใจแตกที่ช่องท้อง ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน และเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด โดยล่าสุดสาวคิมได้เปิดใจผ่านรายการ Woody FM ในเรื่องที่เสียใจและเสียดายเวลาที่สุดที่เธอรู้สึกหนักที่สุดในชีวิตเลยก็คือเรื่องของคุณพ่อ ผ่านมาได้เพราะครอบครัวคนรอบข้างจนถึงทุกวันนี้คือ 6 ปีแล้ว ยังคงคิดถึงเขาทุกวันทุกวินาทีเลยค่ะ แต่ก็เริ่มทำใจได้ เริ่มเข้าใจมากขึ้น เสียดายเวลาคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราถ่ายละครแบบสองเรื่องตลอด แล้วก็แทบไม่มีเวลาเจอเขาเลย หรือว่าไปทานข้าวด้วยกัน แล้วอยู่ๆก็แบบก็ช็อกค่ะ ยังไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะเรื่องพวกนี้ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ